บทที่ ยี่สิบสี่ วิธีการติดตามพัฒนาไปสู่มหาเศรษฐี วิธีการติดตามพัฒนาไปสู่มหาเศรษฐี การดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจขายตรงยังไม่ได้ยุติลงที่การให้ผู้สนใจสมัครเป็นผู้จำหน่ายตรงหรือเป็นดาวน์ไลน์แล้วเท่านั้น เป็นหน้าที่ของผู้นำหรืออัพไลน์ที่จะต้องติดตามและพัฒนาให้สมาชิกใหม่มีความรู้ความเข้าใจในการทำงาน มีทัศนคติที่ดี และมีความสามารถในการทำงาน ในการขายและสปอนเซอร์อีกด้วย เหตุผลที่จะต้องติดตามและพัฒนา เหตุผลที่จะต้องติดตามและพัฒนา หนึ่ง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ และวิธีการทำงาน สอง เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่น ขวัญ และกำลังใจผู้สมัครใหม่ สาม เพื่อช่วยให้สมาชิกใหม่ทำงานได้สะดวก และรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานคนเดียว สี่ เพื่อลดปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ห้า เพื่อเสริมเสริมบรรยากาศในทีมงานที่ดี และมีระบบแบบแผนในการทำงาน ความสำคัญในการติดตามและพัฒนา ความสำคัญในการติดตามและพัฒนา หนึ่ง ใบสมัครทุกใบไม่ใช่เครื่องวัดว่าทีมงานคนนั้นเขาจะทำธุรกิจจริงจัง สอง ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของอัพไลน์โดยตรงในการถ่ายทอดความรู้ สาม ช่วยให้ดาวน์ไลน์และทีมงานได้เรียนรู้และเติบโตในอาชีพ สี่ ระบบการทำงานในรูปของเครือข่ายนั้น รูปแบบของความสำเร็จเกิดจากการช่วยเหลือกัน ห้า ฝึกให้ดาวน์ไลน์และทีมงานเป็นครูฝึก คือสามารถสอนงานหรือถ่ายทอดงานได้ หก ฝึกให้ดาวน์ไลน์และทีมงานเป็นผู้เชี่ยวชาญจากการกระทำซ้ำๆหรือทำบ่อยๆ เจ็ด สร้างแบบฉบับหรือแบบแผนแห่งความสำเร็จ อาการเลียนแบบหรืออะหรือจากตัวอย่าง แปด ส่งส่งเสริมขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับดาวน์ไลน์ใหม่ การติดตามและพัฒนาควรให้ความสำคัญกับคนใด การติดตามและพัฒนาควรให้ความสำคัญกับคนใด แม้ว่าเราแบ่งประเภทผู้จำหน่ายตรงเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง สมัครเป็นผู้จำหน่ายตรงเพื่อซื้อไว้ใช้อุปโภคบริโภคเอง สอง สมัครเป็นผู้จำหน่ายตรงเพราะเห็น เป็นแหล่งรายได้ที่สองหรือสาม สาม สมัครเป็นผู้จำหน่ายตรงเพื่อต้องการทำเป็นอาชีพ สี่ สมัครเป็นผู้จำหน่ายตรงเพื่อต้องการเป็นผู้นำและสร้างทีมงาน หน้าที่ของอัพไลน์หรือผู้นำควรให้ข้อมูลพื้นฐานในการทำงานกับผู้จำหน่ายตรงทุกประเภท เพราะถึงแม้เขาสมัครเป็นผู้จำหน่ายตรงแบบเล่นๆ แบบงานอดิเรกในปัจจุบัน แต่ถ้าเขามีข้อมูลจากผู้นำดีๆ อนาคตเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป อนาคตของเขาอาจจะเปลี่ยนใจทำธุรกิจขายตรงให้เป็นล่ำเป็นสัน คือทำแบบมืออาชีพหรือเป็นผู้นำเลยก็ได้ แต่ควรให้ความสำคัญและความสนใจในรายละเอียดปลีกย่อยหรือข้อมูลลึกๆ พร้อมทั้งความถี่ในการติดต่อกับผู้จำหน่ายตรงที่เป็นมืออาชีพหรือทำงานแบบผู้นำเป็นกรณีพิเศษ เพราะบุคคลสองประเภทนี้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนวทางการติดตามและพัฒนา แนวทางการติดตามและพัฒนามีหลายวิธีที่จะแสวงหาโอกาสติดตามและพัฒนาคือ หนึ่ง อาศัยความใกล้ชิด สอง ใช้ความสัมพันธ์หรือมนุษยสัมพันธ์ส่วนตัว สาม ใช้ ใช้ความสังเกตพฤติกรรมการทำงาน สี่ ใช้วิธีการสอบถามหรือสัมภาษณ์ ซึ่งการสื่อสารระหว่างอัพไลน์กับดาวน์ไลน์เป็นได้ในหลายรูปแบบ เช่น พูดคุยกันตัวต่อตัว สนทนากันทางโทรศัพท์ นัดประชุมหรืออบรมออกไปสังเกตวิธีการทำงาน แบบฉบับผู้นำในการติดตามและพัฒนา แบบฉบับผู้นำในการติดตามและพัฒนา หนึ่ง พัฒนาตนเองก่อนที่จะพัฒนาผู้อื่นโดยการเรียนรู้จากการอ่าน การฟัง การสอบถาม พูดคุยกัน ปรึกษาหารือ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สอง แสวงหาโอกาสในการติดต่อกับคนใหม่ๆทุกวันอย่างน้อยหนึ่งคนและทุกๆสองวันพยายามติดตามเพื่อฝึกสอนคนใหม่ๆ สาม จงเชื่อมั่นในตัวเอง สินค้า แผนการตลาดในธุรกิจที่ตนทำ และมีความกระตือรือร้น สี่ ไม่แสดงตัวว่าอ่อนแอหรืออ่อนหัด หรือหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ห้า ไม่ ไม่แสดงพระเดชหรืออำนาจบังคับผู้อื่น ให้ใช้วิธีชักจูงใจ หก พยายามเอาใจใส่วิธีการทำงานของทีมงานว่ามีจุดอ่อนหรือจุดที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงหรือไม่อย่างไร เจ็ด ใจเย็นๆ อดทนอดกลั้นกับการบอกซ้ำ สอนซ้ำ หรือพูดซ้ำ ไม่แสดงกิริยาว่าข้าเบื่อหน่าย หรือหน้าบูด ไม่พูดไม่จา อารมณ์ไม่ดี จู้จี้ ขี้บ่น ไม่มองหน้าใคร เอาแต่ใจตนเองและอวดเบ่งวางท่า แปด ถือคติกรุงโรมและกำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างวันเดียว พยายามให้ คอยเป็นค่อยเป็นค่อยไป เติบโตแบบลูกมะพร้าวดีกว่าเติบโตแบบลูกโป่งมันแตกง่ายจริงไหม แนวทางการพัฒนาคนและพัฒนาทีม แนวทางการพัฒนาคนและพัฒนาทีม หนึ่ง การจัดฝึกอบรมทั้งในห้องฝึกอบรมหรือในสนามการขาย การจัดฝึกอบรมทั้งในห้องฝึกอบรมหรือในสนามการขายในหลักสูตรต่างๆ เช่น พื้นฐานในการเป็นนักขายตรงที่ประสบความสำเร็จ เทคนิคการขายตรงแบบมืออาชีพ เตรียมก้าวสู่ผู้บริหารทีมขาย ศิลปะการสร้างกำลังใจในอาชีพขายตรง สอง การจัดประชุมเพื่อฝึกให้สมาชิกในทีมหรือในสายงานได้เรียนรู้ เรื่องการเตรียมอุปกรณ์สถานที่การประสานงานบุคลากร การดำเนินกิจกรรม การประชุม รูปแบบการประชุมอาจจะมาในรูปแบบต่างๆ เช่น การประชุมแนะนำโอกาสทางธุรกิจ การประชุมให้วิชาการโดยวิทยากรภายใน การประชุมในโอกาสพิเศษ สาม การให้ข่าวสารสื่อต่างๆจากองค์กร การให้ข่าวสารสื่อต่างๆจากองค์กรไม่ว่าจะเป็นสื่อแผ่นใส วารสาร จดหมายข่าว จุลสาร เทป วีซีดี สี่ การพัฒนาให้ผู้นำสามารถเป็นผู้ถ่ายทอดเนื้อหาแทนเรา โดยการให้ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ห้า การจัดกิจกรรมการแข่งขันประกอบกับกิจกรรมการพัฒนาบุคลากรในรูปแบบผสมผสาน ผู้ที่ผู้เขียนเคยจัด เช่น นันทนาการ การตั้งเป้าหมาย วิชาการกระตุ้นจูงใจ กิจกรรมวอลแรลลี่ การการระดมสมองโดยใช้กระบวนการกลุ่มเกมเรียนรู้ เกมบริหาร การแข่งขันระหว่างทีม เป็นต้น การแสวงหาโอกาสติดตามและพัฒนา การแสวงหาโอกาสติดตามและพัฒนาต่อไปนี้เป็นเทคนิคยุทธวิธีต่างๆ อย่างสั้นในการติดตามเพื่อให้รู้ว่าดาวน์ไลน์ของเราไปถึงไหนแล้ว หนึ่ง โทรศัพท์พูดคุยสม่ำเสมอ สอง ไปเยี่ยมแบบไม่นัดหมาย สาม ร่วมร่วมงานสำคัญของดาวน์ไลน์ สี่ ให้ยืมชุดสาธิตผลิตภัณฑ์ ห้า ให้สื่อสิ่งพิมพ์หรือ วีซีดี เพื่อศึกษา หก ไปเป็นเพื่อนในการขายหรือสปอนเซอร์ เจ็ด ไปช่วยขยายหรือสปอนเซอร์ แปด แจ้งข่าวความคืบหน้าต่างๆ เช่น ข่าวบุคคล สินค้าใหม่ รางวัลต่างๆ เก้า ให้ช่วยจัดงานประชุม สิบ มอบบทบาทต่างๆให้ในงานประชุม สิบเอ็ด มอบหมายงานบางอย่างเป็นพิเศษให้ สิบสอง บริการอำนวยความสะดวกในการทำงาน สิบสาม กำหนดดาวน์ไลน์ให้โทรมาหาเราวันเว้นวัน สิบสี่ ช่วยให้วิชาการลูกทีม ของดาวน์ไลน์ สิบห้า ขายความคิดที่มีหรือลู่ทางหรือชี้ทางช่องทาง สิบหก เล่าปัญหาเพื่อให้ป้องกันไม่ใช่ปัญหาเกิด สิบเจ็ด จัดงานประชุมสังสรรค์พิเศษ สิบแปด ชวนไปพักผ่อนต่างจังหวัด สิบเก้า ช่วยตามคำร้องขอของดาวน์ไลน์ ยี่สิบ ช่วยปิดยอดขายประจำเดือนให้ จะเห็นได้ว่าการแสวงหาโอกาสติดตามและพัฒนาในหลายข้อไม่ค่อยตรงกับความรู้สึกของผู้อ่านในงานขายตรงแต่ การกระทำที่นำเสนอนี้ได้แสดงถึง วิธีการในการใช้จิตวิทยาในการสร้างสายสัมพันธ์ที่แสดงถึงน้ำใจหรือความจริงใจที่ผู้นำเป็นผู้ที่รู้จักให้และหยิบยื่นโอกาสให้ผู้อื่น แต่ต้องแยกคนในสายงานให้ออกด้วยว่าเขาสามารถช่วยเหลือคนตนเองได้มากน้อยแค่ไหน บุคลิกภาพประจำตัว สังคม และพื้นฐานวิถีชีวิตทางครอบครัวเขาเป็นอย่างไรผู้เขียนไม่ได้แนะนำให้ช่วยเหลือคนทุกคนหรือทุกรายกันเต็มที่เพียงแต่เผยให้เห็นวิธีต่างๆในการติดตาม ถ้าช่วยเหลือกันทุกข้อทุกรายแบบนี้เห็นทีพวกเราคงหนีไปบวชกันดีกว่า